สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ฉัน Diamond Master ชองฮเยบินค่ะ ตอนนี้มีคนจำนวนมากร่วมรายการกับเราอยู่ตรงนี้ ครอบครัวอะโทมี่ต้อนรับและตั้งตารอกันขนาดนี้ ฉันรู้สึกมีกำลังใจมากเลยค่ะ หวังว่าไลฟ์ของเราในวันนี้จะเป็นเวลาที่มีสาระและเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ค่ะ สามารถโพสต์สิ่งที่คุณสงสัยหรืออยากแชร์มาได้เยอะๆเลยนะคะ เรามาคุยกันผ่านคอมเมนต์แล้วเริ่มไลฟ์กันดีไหมคะ Evening Care โฟร์ Set เป็นสินค้าที่ไม่ต่างกับสินค้าจำเป็นเลยใช่ไหมล่ะคะ ทุกคนใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้คอมเมนต์ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ โฟม cleanser มันชุ่มชื้นดีมากเลย เมื่อทำครบสี่ขั้นตอนแล้ว รู้สึกผิวโล่งไปถึงรูขุมขนเลยค่ะ Peel Off Mask เป็นสินค้าจำเป็นในการดูแลผิวสำหรับคนขี้เกียจอย่างฉันเลยค่ะ ตอนนี้ทุกคนส่งคอมเมนต์มาเรื่อยๆเลยละค่ะ ทุกคนกำลังส่งรีวิวมากมายมาอยู่ค่ะ สมกับเป็นสินค้ายอดฮิตจริงๆเลยละค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ Evening Care โฟร์ Set เรามาดูกันไหมคะว่า Evening Care โฟร์ Set เป็นสินค้าอะไรยังไง Atomy Evening Care โฟร์ Set เป็นเซตสปาหน้าที่สามารถทำความสะอาดผิวหน้าไปจนถึงการดูแลรูขุมขนได้ สามร้อยหกสิบห้า วันเลยค่ะ ประกอบไปด้วย Deep Cleanser Foam Cleanser Peeling Gel และ Peel Off Mask ค่ะ มีทั้งหมด สี่ ตัวในเซตนี้ค่ะ สิ่งที่ฉันรู้สึกได้จากการใช้ Evening Care โฟร์ Set อย่างต่อเนื่องก็คือ ผิวดีขึ้นมาก เมื่อเทียบกับตอนที่โฟกัสเฉพาะสกินแคร์บำรุงผิวค่ะ แล้วฉันเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องความชุ่มชื้น และความเต่งตึงของผิวเป็นพิเศษค่ะ Evening Care โฟร์ Set นี้ดูแลทั้งผิวชั้นในและแนวผิวให้แข็งแรงขึ้นได้ค่ะ ตัวแรกนะคะ Deep Cleanser ค่ะ โดยเฉพาะผู้หญิงแบบเราเวลาลบเครื่องสำอางตอนเย็นมักจะล้างหน้าหลายรอบ กรณีที่แต่งหน้าลงเมคอัพ หากล้างด้วยโฟมอย่างเดียวแล้ว จริงๆ แล้วสิ่งสกปรกที่ค้างอยู่ในผิวถูกกำจัดได้ไม่ดีพอ ดังนั้นเราจึงต้องใช้ผลิตภัณฑ์ cleanser สำหรับเช็ดเครื่องสำอางในรอบแรกก่อนค่ะ ก็จะมีบางคนที่บอกว่าเป็นคนผิวแห้งและแพ้ง่าย ล้างหน้าหลายๆ รอบไม่ได้ คนที่มีผิวแบบนี้ ถ้าใช้ Deep Cleanser ดูแล้วก็จะชอบมากๆเลยล่ะค่ะ Deep Cleanser เป็นผลิตภัณฑ์สองคุณสมบัติทั้งทำความสะอาดและยังส่งต่อสารอาหารผิวอีกด้วย เวลา cleansing นั้นอย่าทิ้งไว้นานเกินไปให้ล้างน้ำออก หากใช้เป็นครีมนวดหน้าแล้วก็สามารถนวดทุกซอกทุกมุมอย่างละเอียดได้เลยนะคะ หลังจาก cleansing รอบแรกแล้วก็ใช้ทิชชู่สำหรับเช็ดหน้าออกนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นก็ลงอีกรอบแล้วนวดวนไปทั่วใบหน้าก็จะได้ผิวที่สวยเปล่งประกายกว่าเดิมเลยล่ะค่ะ ปกติเวลาลง cleansing oil บนหน้ามันจะไหลเยิ้มใช่ไหมล่ะคะ แต่ Atomy Deep Cleanser ไม่เป็นแบบนั้นมันดีมากเลยค่ะ แม้ว่ามันจะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับทำความสะอาดผิว แต่ฉันวางไว้บนโต๊ะเครื่องแป้งเลยล่ะค่ะ ใช้เป็นทั้ง cleansing ด้วย แล้วก็ใช้เป็นครีมสำหรับนวดหน้าอีกด้วยค่ะ ซึ่งมีความนุ่มนวลกว่าครีม cleansing ทั่วไปค่ะ ตัวที่สองของ Evening Care โฟร์ Set ก็คือ Foam Cleanser ค่ะ ใน Evening Care โฟร์ Set นี้ ฉันได้ใช้ตัว Foam Cleanser นี้เป็นตัวแรกเลยล่ะค่ะ ฉันเอ่อได้บอกหรือยังคะว่าฉันเป็นคนที่ผิวแห้งมากๆ หลังจากล้างหน้าผิวก็จะแห้งตึงทันทีเลยแหละค่ะ แต่พอใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ล้างหน้าแล้ว หน้าแห้งตึงน้อยลงมาก ดีมากเลยล่ะค่ะ และยังอุดมไปด้วยส่วนประกอบดีๆ อย่างเห็ดซางฮวาง สารสกัดจากถั่งเช่าและเบต้ากลูแคนแบบอัดแน่น เขาบอกว่าสารพวกนี้จะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นแม้หลังล้างหน้าค่ะ แล้วเนื้อโฟมก็จะแน่นและนุ่มดึง คนที่เคยใช้คงจะรู้กันค่ะ เอ่ออ่านจากคอมเมนต์แล้ว ใช่แล้วค่ะ บีบนิดเดียวโฟมก็จะออกมาเยอะเลยใช่ไหมคะ บีบเท่าเมล็ดถั่วก็สามารถใช้ได้อย่างเพียงพอเลยละค่ะ ค่ะ ตอนแรกที่ใช้ฉันคิดว่ามันก็เหมือนเหมือนโฟมยี่ห้ออื่นที่เคยใช้นั่นแหละค่ะ ฉันเลยบีบเยอะ แต่พอใช้แล้วฟองเยอะมากๆ จนฉันตกใจเลยละค่ะ อาจจะมีคนที่ตามหาโฟมที่ใช่สำหรับตัวเอง ก็เลยลองใช้ยี่ห้อนู่นนี่กันเยอะเลยใช่ไหมล่ะคะ ค่ะ ฉันเองก็เคยเป็นแบบนั้น เพื่อนฉันส่วนใหญ่ก็เช่นกัน คนที่หาโฟมที่ใช่ยังไม่ได้ ฉันหวังว่าพวกคุณจะลองเลือก Evening Care Foam Cleanser ดูนะคะ และตัวที่ สาม ก็คือตัว Peeling Gel ตัวนี้ค่ะ ค่ะ ฉันจะโชว์ให้ดูนะคะ ฉันเคยบ่นว่าแต่งหน้าไม่ค่อยติด แล้วสปอนเซอร์ของฉันก็คือแม่ฉันเอง แนะนำ Peeling Gel ตัวนี้ให้ฉันใช้ ค่ะ พอลองใช้แล้วผิวก็เรียบเนียนขึ้น นุ่มขึ้น แต่งหน้าติดดีมากๆเลยละค่ะ เป็นประสบการณ์เปิดโลกให้ฉันมากๆเลยละค่ะ หลังจากนั้นฉันก็แนะนำให้คนรอบข้างเยอะมากๆค่ะ คนที่ใช้ตามคำแนะนำของฉัน ต่างก็ให้ผลตอบรับที่ดี แล้ว Atomy Peeling Gel ตัวนี้เนื้อสัมผัสก็นุ่มมากๆ ปกติแล้วผลิตภัณฑ์ผลัดเซลล์ผิวส่วนใหญ่จะมีสัมผัสที่หยาบ ซึ่งจะยิ่งทำให้แนวผิวเสียเข้าไปอีกค่ะ แต่ Atomy Peeling Gel นั้นมีสัมผัสที่อ่อนนุ่มและอ่อนโยน คุณสมบัติในการผลัดเซลล์ผิวและกำจัดไขมันบนผิวหน้ายอดเยี่ยมมากๆค่ะ วิธีใช้ก็ง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ แบบที่ฉันโชว์เมื่อกี้เลยล่ะค่ะ หลังจากล้างหน้าเช็ดหน้าให้แห้ง แล้วค่อยทาให้ทั่วใบหน้าค่ะ แล้วทิ้งไว้ประมาณ สาม นาที คุณจะเริ่มรู้สึกจั๊กจี้จั๊กจี้หน้าแล้วค่ะ ก็ค่อยๆ นวดเบาๆ เพื่อผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว แล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาดก็ได้แล้วค่ะ ฉันจะให้เคล็ดลับหนึ่งข้อนะคะ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวมือเท้าเราจะเริ่มหยาบกร้านค่ะ ฉันใช้ peeling gel กับมือและเท้าของฉันอยู่ค่ะ เย็นนี้ทุกคนก็ลองใช้กันดูนะคะ มันดีมากเลยละค่ะ และมาถึงตัวสุดท้ายของเซตนี้แล้วค่ะ ก็คือ Peel Off Mask ผลิตภัณฑ์แห่งความหวังอันยิ่งใหญ่ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ฉันชอบมากที่สุดในชุด Evening Care โฟร์ Set เลยค่ะ เหตุผลที่ฉันชอบมากที่สุด ฉันจะโชว์ให้ดูตรงนี้เลยค่ะ ฉันจะสาธิตการทาลงบนใบหน้านะคะ เชิญพนักงานหนึ่งท่านตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ ยินดีที่ได้พบนะคะ Peel off Mask ตัวนี้นะคะ เราก็จะทาให้ทั่วทั้งใบหน้านะคะ เมื่อทิ้งไว้มันจะแห้งเองโดยธรรมชาติเลยละค่ะ พอมันแห้งแล้ว เราก็จะลอกออกจากข้างล่างขึ้นข้างบนแค่นี้เองค่ะ ค่ะ อาจจะทาไม่เยอะนะคะ ฉันขอทาแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ ใน Peel off Mask นี้มีส่วนประกอบของผงอเมทิส มันจะไปช่วยดูดซับไขมันและสิ่งสกปรกในรูขุมขนอย่างเต็มที่เลยละค่ะ เราเอ่อทาแบบนี้แล้วเมื่อมาสก์แห้งตามเวลาแล้ว เราก็แค่ลอกออกค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามารอกันเลยนะคะ รอดูเลยใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะ ฉันก็พยายามจะมาร์ก Peel off Mask นี้วันละครั้งอยู่ค่ะ เอ่อ <laughs> ค่ะ ในคอมเมนต์บอกว่าตลกมาก มีคนคอมเมนต์มาว่า ยิ่งทาหนาจะยิ่งได้ผลดี ใช่แล้วล่ะค่ะ ฉันเองปกติก็จะทาหนามากๆ อันนี้ฉันทาบางหน่อย เนื่องจากมีเวลาจำกัด อยากให้ทุกคนเวลามาร์กที่บ้านให้ทาหนาๆ เพื่อให้ส่วนประกอบดีๆ ซึมซาบเข้าสู่ผิวนะคะ ตอนนี้ในคอมเมนต์ส่งคำถามมาหลายคนเลยล่ะค่ะ มีคนบอกว่าเป็นคนผิวแพ้ง่าย ใช้ Peel off Mask จะเป็นอะไรไหม จริงๆ แล้วคนผิวแห้งหรือคนผิวแพ้ง่าย คงลังเลที่จะใช้ Peel off Mask กันใช่ไหมล่ะคะ ตัวฉันเองใช้ผลิตภัณฑ์อะโทมี่มาต่อเนื่อง เอ่อ ตั้งแต่สมัยมัธยมปลายแล้วล่ะค่ะ พอดูแลผิวด้วยผลิตภัณฑ์อะโทมี่อย่างต่อเนื่อง ผิวที่เคยแห้งถูกฟื้นฟูจนโอเคขึ้นมากเลยล่ะค่ะ คนที่ผิวแห้งมากหรือผิวแพ้ง่าย ก็ลองปรับใช้ให้เข้ากับผิวตัวเองกันดูนะคะ ถ้าเป็นไปได้ ก็ให้หลีกเลี่ยงการใช้ Peeling Gel แล้วก็ Peel off Mask พร้อมกันในครั้งเดียวก็จะดีมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็เคล็ดลับอีกข้อหนึ่งในการใช้ Peel off Mask ก็คือแตนแตน Atomy Pure Spirulina นั่นเองค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และช่วยดูแลสุขภาพผิวค่ะ แต่บางครั้งอย่ากินอย่างเดียวค่ะ เหลือให้ผิวด้วยนะคะ เราใช้ Spirulina หนึ่งแคปซูล พร้อมกับ Peel off Mask แล้ว Mask นะคะ ฉันจะสาธิตวิธีใช้ให้ทุกคนดูนะคะ ค่ะ Peel off Mask นี้เป็นผลิตภัณฑ์เนื้อเจล เราก็ใส่ผงสไปรูลิน่าลงไปในนี้ มันก็จะยิ่งมีความหนืดเกาะผิวขึ้นค่ะ เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ดูนะคะ ค่ะ เห็นในจอชัดใช่ไหมล่ะคะ ค่ะ ถ้าทำแบบนี้ เอ่อ ถ้าผสมแบบนี้จากมาสก์ที่มีเนื้อเจล พอใส่ส่วนประกอบผงลงไปจะยิ่งหนืดขึ้น เห็นในจอใช่ไหมล่ะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ มันมีความหนืดเด้งดึงขึ้นค่ะ ฉันจะเอ่อมาสก์วันละสองครั้ง และบางครั้งก็จะทำ stretch mark ด้วยค่ะ ทำให้หน้าดูเล็กลง ดูเต่งตึง และเรียบเนียนขึ้นด้วยล่ะค่ะ ถ้าใช้เนื้อมาสก์ที่มีความหนืดกว่า Peel Off Mask ปกติแล้วสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย อาจจะรู้สึกว่าผิวถูกกระตุ้นได้นิดนึงค่ะ รู้ไว้ก่อนใช้มันจะดีมากๆเลยนะคะ ปกติแล้วฉันจะใช้เซต Hydra Brightening นี้ ที่ชุ่มชื้นและสบายผิว และชุดบำรุงขั้นพื้นฐานทุกวันเลยค่ะ แล้วเมื่อใช้กับเซต Hydra นี้แล้วมันเหมาะกันมากๆเลยล่ะค่ะ เมื่อพูดถึงสกินแคร์แล้ว ให้ใช้สินค้าสกินแคร์กับตัวเอง แล้วโชว์ผลลัพธ์ที่ได้ มันดีกว่าวิธีไหนๆเลยล่ะค่ะ แล้วจะทำให้คนที่เห็นคิดว่า เขาก็อยากจะดูแลผิวเช่นกันค่ะ ฉันก็ Mask Peel Off Mask นี้ทุกวัน แล้วก็จะแชร์ลงใน Instagram ของตัวเองด้วยล่ะค่ะ และคนที่ดู Instagram ของฉันก็จะบอกว่าผิวฉันเหมือนจะดีขึ้น แล้วเพื่อนๆหลายคนก็มาสก์หน้าทุกวันตามฉันอยู่ค่ะ แล้วก็จะมีคนเอ่อส่งข้อความมาถามเกี่ยวกับมาสก์บ่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าไปเจอคนข้างนอกชมว่าผิวดีขึ้น ฉันก็จะเอ่อโชว์ Instagram ของฉัน ฉันก็จะโปรโมทว่าช่วงนี้ฉันมาสก์หน้าด้วย Peel Off Mask แบบนี้ทุกวัน ในจอขึ้นรูปของฉันอยู่ใช่ไหมล่ะคะ ค่ะ ทุกคนเองก็ลองบันทึกความเปลี่ยนแปลงของผิวอย่างสม่ำเสมอดูนะคะ แล้วลองแนะนำคนรอบข้างดูค่ะ ฉันคิดว่านี่เป็นกลยุทธ์การขายที่ดีที่เหมาะกับยุค Untagged นี้มากๆค่ะ เอ่อ ต่อจากนี้ฉันจะคลายข้อสงสัยเกี่ยวกับ Evening Care โฟร์ Set ให้กับทุกคนนะคะ ส่งข้อสงสัยกันมาเยอะๆได้เลยนะคะ ค่ะ คุณโออินจีส่งมาถามว่าจะต้องใช้ทั้งเซตพร้อมกันเลยเหรอคะ ค่ะ เรามีผลิตภัณฑ์สองตัวในเซตนี้สำหรับใช้ทุกวัน ส่วนเอ่อ Peeling Gel และ Peel Off Mask ก็ให้ปรับใช้ตามสภาพผิวของตัวเองได้เลยค่ะ มีคนถามว่าจะต้องลง Peel Off Mask หลังทาสกินแคร์เหรอคะ เออจริงๆแล้วแม้ฉันจะไม่ได้ใช้ Peeling Gel ทุกวัน แต่ว่าทุกวันหลังจากที่ฉันลงสกินแคร์ ฉันจะใช้ Peel Off Mask ต่อค่ะ มันทำให้รู้สึกเลยว่า เออส่วนประกอบดีๆทั้งหมด ซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ดีขึ้น ฉันก็เลยใช้ทุกวันอยู่ค่ะ แล้วคุณชองมิยองก็ถามมาว่า เวลาใช้ Peel Off Mask จะต้องใช้ปริมาณเยอะแค่ไหน เขาถามมาแบบนี้ค่ะ Peel Off Mask จะมีลักษณะเป็นเนื้อเจล เวลาทาแล้ว มาสก์จะสร้างฟิล์มเคลือบบนใบหน้า ดังนั้นก็แค่ลงในปริมาณที่พอเหมาะบนใบหน้าให้เสมอกันทั่วทั้งหน้าก็ได้แล้วค่ะ แต่พอพูดว่าปริมาณที่พอเหมาะอาจจะกะปริมาณกันได้ยากนะคะ เออเหมือนฉันฉันจะบีบลงบนนิ้วแล้วทาบนผิวตามลำดับค่ะ ก็เลยได้ปริมาณที่ไม่เยอะไปหรือน้อยไปค่ะ ใช้ในปริมาณที่พอดีพอดีค่ะ เอ่อ คุณจีมินถามมาว่าก่อนใช้ Deep Cleanser ควรจะลบเมคอัพก่อนไหมคะ เนื่องจากเอ่อเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติในการ cleansing เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว แต่ถ้าเมคอัพเป็นแบบ waterproof กันน้ำแล้วใช้ remover แยกจะดีกว่าค่ะ แล้วเอ่อบริเวณรอบดวงตาก็บอบบางและแพ้ง่ายด้วย ถ้าใช้ cotton bud และสำลีเช็ดออกต่างหากจะดีกว่าค่ะ เอ่อค่ะ คุณลีซูยอนถามมาว่าทา peeling gel แล้วเซลล์ผิวที่ตายแล้วไม่ออกมาทำไมถึงเป็นแบบนั้นคะคำถามนี้เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยล่ะค่ะ ฉันเองเวลาแนะนำ peeling gel แม้ว่าจะอธิบายดีแค่ไหน หรือว่าทำให้ดูต่อหน้ายังไง มีเยอะมากๆ ที่พอกลับบ้านไปแล้วใช้ผิดค่ะ peeling gel เอ่อเป็นเนื้อเจลน้ำ ถ้าหากว่าเจอกับน้ำแล้วจะแตกตัวทำให้คุณสมบัติในการดูดสิ่งสกปรกสูญเสียไปค่ะ ดังนั้นให้ทุกคนทาลงบนหน้าที่แห้ง ตอนที่แห้งนะคะ เพื่อให้ peeling gel ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดค่ะ เออเวลาฉันใช้ ฉันจะใช้ในห้องนอนหรือว่าห้องรับแขก ไม่ใช้ในห้องน้ำค่ะ แนะนำให้ใช้ในตอนที่หน้าแห้ง และในสภาพแวดล้อมที่ไม่ชื้นค่ะ เออคุณป้าจุนมินถามมาว่า foam cleanser ยังไงก็ต้องใช้เยอะ ถึงจะดีกับผิวไม่ใช่เหรอคะ เออ foam cleanser ของ Atomy เป็นโฟมล้างหน้าชนิดชุ่มชื้นที่มีปริมาณสารบำรุงเยอะมาก และคุณสมบัติพิเศษหลักคือการทำความสะอาดที่ยอดเยี่ยมมาก จึงไม่จำเป็นต้องใช้ในปริมาณที่มากเกินไป แนะนำให้ใช้ในปริมาณที่พอดีค่ะ บีบแค่นิดเดียวฟองก็เยอะแล้วล่ะค่ะ ใช้แบบนี้จะดีมากเลยล่ะค่ะ ได้คลายข้อสงสัยเกี่ยวกับ Evening Care โฟร์ Set ไปบ้างหรือยังคะ ก่อนจะจบรายการเราจะต้องเช็คผิวที่พนักงานลง Peel Off Mask กันก่อนนะคะ ค่ะ <laughs> แห้งหรือยังคะ ค่ะ แห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวฉันจะลองลอกดู ลอกมาสก์ออกจากข้างล่างขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ลอกขึ้นไปแบบนี้ได้เลยค่ะ เอ่อ ค่ะ เป็นเพราะไฟในสตูดิโอ ก็เลยไม่รู้ว่าในจอจะเห็นเหมือนตัวจริงหรือเปล่า แต่ถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นว่าผิวสว่างขึ้นชัดเจนเลยค่ะ ทุกคนลองใช้แล้วสัมผัสด้วยตัวเองจะดีมากๆเลยล่ะค่ะ ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ แต่ว่าเอ่อใช้ครั้งเดียวมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะคะ จะต้องใช้อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องนะคะ เพื่อให้ผิวสวยตอนอายุ สี่สิบ ฉันก็เลยตั้งใจดูแลผิวตั้งแต่อายุ ยี่สิบ นี่แหละค่ะ และจุดเริ่มต้นของการดูแลผิวไม่ใช่จากสกินแคร์ ฉันคิดว่ามันคือขั้นตอนการทำความสะอาดผิวค่ะ ทุกคนเองก็มาเริ่มดูแลผิวอย่างถูกต้องด้วย Evening Care โฟร์ Set เซตนี้กันสิคะ ฉัน Diamond Master ชองฮเยบินค่ะ ขอบคุณมากนะคะ